เมื่อเช้านี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณเป็ดเชิญยิ้ม
ครับ
อืมคุณเป็ดเชิญยิ้มนะฮะนี่เพิ่งจะสูญเสียแม่ไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
ติดโควิดเหมือนกัน
ติดโควิดเหมือนกันแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือเมื่อเช้านี้นะฮะ
ครับ
คุณเป็ดเชิญยิ้มก็สูญเสียพ่ออีกคนหนึ่งนะฮะ
นี่จากโควิดเหมือนกัน
เนื่องจากโควิดเหมือนกันนะฮะ
ครับนะคุณผู้สูงอายุนี่แหละนะนะครับแต่คุณเป็ดไม่เป็นไรนะ
อืม ครับ คุณเป็ดตอนนี้ยังยังยังไม่มีอะไรนะฮะ
ช่วงช่วงพ่อแม่ไม่ได้ไปเยี่ยมไม่ได้ไปเข้าใกล้ใช่ไหม
ผมยังไม่มีข้อมูลเรื่องว่าเออจะมีภาวะความเสี่ยงอะไรหรือไม่อย่างไรแต่ว่า
ครับ
ตอนที่งานศพแม่คุณเป็ดเป็ดก็ไปไง
ครับ
คุณเป็ดก็ไปแล้วก็นี่พ่อเนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณเป็ดต้องไปร่วมงานด้วยเปล่าและจะไปมีความเสี่ยงอะไรอย่างไรหรือไม่
ครับ
อืม
แต่ว่าที่ สลดใจอีกกรณีหนึ่งนะกรณีที่สงที่สงขลาหาดใหญ่ใช่ไหม
อืม สงขลา
ที่เจ้าของโรงแรมแกรนด์ไดมอนด์วะ
เจ้าของโรงแรมแกรนด์ไดมอนด์ผมไม่รู้ว่ามันมีข่าวผิดพลาดคลาดเคลื่อนยังไงนะตอนแรกเนี่ยเขาเนี่ยออกมา
ครับ
ไลฟ์แล้วก็เป็นคลิปส่งไปทั่วแหละ
ครับ
ก็บอกถึงอาการป่วย ติดเชื้อโควิดต้องเก็บรักษาตัวอะไรยังไงเนี่ยนะ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตใช่ไหม
แล้วก็มีข่าวลือว่าเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แต่สุดท้ายเป็นไง
สุดท้ายเมื่อเมื่อคืนเนี่ยเขาก็เขาก็ไลฟ์ใหม่บอกว่ายังยัง
เมื่อวานเราเสียชีวิตแล้ว
วันนี้เขาบอกว่ายัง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 
ครับ
เขายังไม่เขายังไม่ได้เสียชีวิตนะเนี่ย
แต่เมื่อวานข่าวลือว่าเขาเสียข่าวออกไปว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
อ่าเมื่อเมื่อวานเนี่ยเมื่อเมื่อวานนี่ส่งคลิปกันไปทั่วหมดเลยอ่ะ
โอ้ยมีคนรีบกันทั่วทั่วประเทศแล้วขอแสดงความเสียใจนี่นะ
อ่า อืม
อันนี้คลิปใหม่ใช่ไหมไม่ใช่คลิปเดิม
อันนี้อันนี้อันนี้คลิปใหม่นี่โกนหนวดแล้วเห็นไหม
ฮะ
คลิปที่พูดวันก่อนเนี่ยมีหนวดอยู่นิดนึงหลมแหลมอยู่หน่อยนึง
ครับ อันนั้นไม่รู้เหมือนว่าจะจะอยู่ในสภาพที่อิดโรยอยู่นิดนึง
อ่าอ่าแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นปกติแล้ว
คือตอนนั้นเนี่ยอาการดูเหมือนว่าเขาแข็งแรงก็วิ่งเนี่ยนี่นะนะ
อ่านี่นี่อันนี้นี่นี่ตอนที่เขาไลฟ์วันก่อน
ที่ไลฟ์แล้วบอกว่าเสียชีวิตเนี่ย
อ่า
เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะเพราะว่าดูเหมือนว่าจะลงปอดเชื้อลงปอดแต่เขาว่าเขาแข็งแรงก็คือมีคนก็บอกว่านี่ขนาดว่าแข็งแรงวิ่งทุกเช้าออกกำลังกายแต่ว่าก็เอาไม่อยู่อะไรประมาณนี้นะ
อืม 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 อ่าใช่ใช่
นะตอนนั้นก็เป็นข่าวอย่างนั้นนะแต่ว่าเนี่ยเขาก็ออกมาด้วยอาการที่อิดโรยอยู่
อืม ออกมายืนออกมายืนยันแล้วบอกยังอยู่ยังอยู่ <laughs> ยังยังไม่ไปไหน
<laughs> อ่าก็โชคดีไปนะนะครับนะว่าอ่ายังยังมีชีวิตอยู่นี่เจ้าของแกรนด์ไดมอนด์ใช่ไหมที่หาดใหญ่
อืมฮะ อืมอ่าแกรนแกรนไดมอนด์ที่หาดใหญ่ฮะ
ครับ
อืม